สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Benny Fun Box นะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาจัดงานแข่งจีน T3.841 นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นน้องท็อปนะครับ อันนี้สำนักชิโรโบชินะครับอันนี้เพลงดับดาราที่2แล้วนะอันนี้ก็น้องแอลนะครับสำนักวัดลาดดุกนะครับของจริงนะครับก็ผู้เข้าแข่งขันจะมี2คนนะครับก็จะมีแค่2คนนี้แหละครับก็ของรางวัลก็จะเป็นดิสบอลนะครับเนี่ย แต่ไม่ได้ให้จริงหรอกก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดู combo แต่ละตัวนะครับ combo ที่ใช้3ตัวนะครับใช้แข่งก็จะมี3ตัว ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับชิ้นส่วนซ้ำกันโอเคไป อันนี้ก็จะเป็น combo ของน้องแอลสำนักวัดลาดปลาดุกนะครับก็จะมีตัวแรกก็จะเป็นยูนิคอร์นนะครับ combo 666 680บิดแล้วก็ไม่รู้
บิตคอยน์
ลืมเหมือนกันนะครับได้มาจากเพอร์ซิอุส แล้วก็จะเป็นImpact Deck 460 บิดดอท นันบัตเตอร์360 ลัชอันนี้ดีอยู่ตัวเดียวเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดู combo อีกคนนึงกันเลยนะครับ แล้วพูดติดติดขัดขัดอะไรอ่ะโอ้ เรื่องเลยอยู่กับ น้องท็อปสำนักชิโรโบชินะครับ แล้วก็ combo ตัวแรกก็จะมีเวลเวฟ260บอลนะครับ แล้วก็จะเป็นซามูไรเซเบอร์นะครับสำนักชิโรโบชิในของแท้อยู่แล้ว ก็จะเป็นฟินิกวิงนะครับโอ้โห370เกียร์ฟัดตอนนี้น่าจะหลุดเองนะครับ ไปดิ จบ
A few moments later.
ครับวันนี้ก็จะมาตอนแข่งเลยนะครับระหว่างน้องท็อปสำนักชิโรโบชิ vs น้องแอลสำนักวัลละประดุก จัดเบจัดเช็คเบนะครับ ก็กรรมการวันนี้ก็จะเป็นน้องหมูเด้งนะครับ โอเคนะครับเช็คเบเสร็จแล้วจัดด้วยครับ แล้วก็โชว์เบโชว์บิดตัวแรกได้เลย
เจอฟินิกซ์วะ
Ready set 3 2 1 go โอ้ยโอ้ย โอ้ ก็จะเป็น 1-0 นะครับ เป็นทางด้านน้องแอลวัดลาดประดุกได้1แต้ม มา combo สุดโหด vs combo มั่ว โอ้ 3-0นะครับตอนนี้ น้องหมูเด้งว่าไง โหน้องท็อปนี่ไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่เก่งแล้ว ท็อปจะกลับมาแก้แค้นได้หรือเปล่า สำนักชิโรโบชินะครับชื่อวันโกแก ชมแบบใกล้ๆนะครับ ขอเสียงทางด้านน้องท็อปนะครับว่าจะกลับมาได้หรือเปล่า แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
ได้ครับ ไม่เอา ไม่รู้ แพ้แล้วทุกคน
เอ็กซ่าจะช่วยชีวิตหรือเปล่าแล้วเอลคิดว่าเอลจะมา 4-0 ได้หรือเปล่า
รอครับถึงแล้วได้
โอ้โห 4-0 โอ้คลิปก็จบเร็วเลยปั๊บจบ ใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่
ตู้